เป็นการเป็นคนช่างสังเกตนะคะ จะทำให้คุณรอดจากปากเหยี่ยวปากกาบอกเลย เป็นคนช่างสังเกต หัดเป็นคนช่างสังเกต หัดเป็นคนช่างสงสัยบ้างนะคะ แล้วคุณจะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพมันเยอะยิ่งกว่าดอกเห็ดนะคะ ตอนนี้นะ ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดี ยิ่งคนต้องการเงินมากเท่าไหร่ ยิ่งคนขาดเงินมากเท่าไหร่ ยิ่งคนจนเยอะเท่าไหร่ มิจฉาชีพจะเยอะมากเท่านั้น อาชญากรรมจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ฝากเตือนทุกคนเนาะ ให้ใช้สติในการดำเนินชีวิตนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อน เราอยากมีชีวิตอยู่กับลูกหลานเรานานๆ แบบไหนอะอยากแบบมีความสุขยังอยากเห็นหน้าเขาอยู่ แล้วยังอยากอยู่กับเขาอยู่ เพราะฉะนั้นก็ทำชีวิตไม่ต้องไป คุณเอาไปไม่ได้หรอกนะคะ พวกค้ายา พวกเจ้าของธุรกิจ พวกโครงการบ้าน ทุกคนไม่มีใครเอาอะไรไปได้นะคะบนโลกใบนี้ คุณจะทำงานแบบลืมตายยังไงก็ช่าง คุณก็ได้แค่ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นแหละ เมื่อไหร่ที่คุณติดเตียง คุณป่วยเจอโรคนั้นโรคนี้ คุณจะรู้สึกว่าเงินไม่ได้มีความหมายกับคุณเลย คุณอาจจะแค่อยากจะกินข้าวกับลูก กับสามี กับแฟน กับเมีย กับลูกหลาน แค่นั้นเอง แต่คุณอาจจะพลาดเวลาตรงนั้นไปแล้ว เพราะคุณไปทุ่มเทให้กับสิ่งที่เรียกว่าวัตถุมากเกินไปนะคะ ก็ฝากไว้เนาะ โอเค เป็นความคิดแง่คิดในมุมมองอีกด้านหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ลองดูว่าคุณชอบมุมมองด้านนี้ไหม แล้วมันเอาไปปรับใช้ มันทำให้คุณได้ประโยชน์อะไรในการใช้ชีวิตหรือเปล่านะคะ ถ้าได้ประโยชน์ก็เอาไปนะคะ เราแชร์กันเพื่อให้เกิดประโยชน์ในสังคม และเพื่อให้แผ่นดินมันสูงขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามานั่งคุยเรื่องไร้สาระกันนะคะ คิดว่าอย่างน้อยต้องมีประโยชน์กับคุณ ไม่ว่าคนใดคนหนึ่งที่ได้ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เอาไปเตือนสติตัวเองนะคะ ในการใช้ชีวิตสมัยนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะอะไรสถานะอะไรทางสังคม คนจนคนรวยคนระดับกลางระดับล่างนะคะ ผู้ใช้แรงงานหรือคุณจะเป็น CEO ทุกคนต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตทั้งนั้นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นสติสมองถึงสำคัญนะ ดูแลร่างกายตัวเองนะคะ ใช้มันอย่างทนุถนอมนิดนึงนะคะ อย่าใช้มันเหมือนมันเป็นเครื่องจักรโรงงานอะไรสักอย่างที่คุณจะไม่มีเวลาไปใส่ใจมันเลยนะคะ take care มันหน่อยก็ดีนะคะ อย่าให้ปล่อยให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วคุณจะต้องเอาเงินที่คุณทำงานหนักทั้งชีวิตไปดูแลรักษามันตอนนั้น มันอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ happy มีความสุขกับการทำงานในทุกวันนะคะ เจอกัน